เหตุการณ์น่าตื่นตาตื่นใจ Apple กำลังเตรียมตัวเปิดตัว MacBook Pro พร้อมชิป M5 ก่อนการเปิดตัวรุ่น M5 Pro และ M5 Max ที่คาดว่าจะมากว่า แต่เหตุผลที่ถูกซ่อนอยู่ข้างหลังก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่ง Apple กำลังวางแผนเปิดตัว MacBook Pro รุ่นพื้นฐาน พร้อมชิป M5 ก่อนรุ่นระดับสูงที่ใช้ชิป M5 Pro และ M5 Max ตามข่าวลือจากแหล่งข้อมูล AppleInsider ซึ่งมีความรู้เกี่ยวกับการพัฒนา macOS Tahoe และการทดสอบฮาร์ดแวร์ข่าวนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้เราเชื่อว่า Apple อาจจะเปิดตัว MacBook Pro รุ่นพื้นฐานก่อนรุ่นระดับสูง รายงานจากแหล่งข่าวชี้ว่า MacBook Pro ที่ใช้ชิป M5 กำลังจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้ และ Apple ได้ทดสอบรุ่นนี้ด้วย macOS Tahoe 26 เวอร์ชัน 26.0 2 ที่ยังไม่ได้เปิดตัวซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ยังไม่เปิดตัวให้ใช้งานนอกจากนี้ MacBook Pro ขนาด 14 นิ้ว และ 16 นิ้วที่ใช้ชิป M5 Pro และ M5 Max คาดว่าจะเปิดตัวในต้นปี 2026 พร้อมกับ macOS 26.3 ที่ติดตั้งไว้ล่วงหน้า แต่เวอร์ชัน macOS นี้คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนมกราคมหลังจากการทดสอบเบต้า การเปิดตัวแบบแยกนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของ Apple ในอดีต มีการเปิดตัวแบบแยกเช่นนี้ เมื่อเปิดตัว MacBook Pro 13 นิ้ว พร้อมชิป M1 ในเดือนพฤศจิกายน 2020 แต่รุ่น 14 นิ้ว และ 16 นิ้วที่มีชิป M1 Pro และ M1 Max ไม่ได้เปิดตัวจนถึงเดือนตุลาคม 2021 หลังจากนั้น MacBook Pro 13 นิ้วถูกอัปเดตด้วยชิป M2 ในเดือนมิถุนายน 2022 และรุ่น 14 นิ้ว และ 16 นิ้วที่ใช้ชิป M2 Pro และ M2 Max เปิดตัวในเดือนมกราคม 2023 แนวโน้มนี้หยุดลงหลังจากที่ MacBook Pro 13 นิ้วถูกยกเลิกและรุ่น 14 นิ้ว และ 16 นิ้วถูกอัปเดตด้วยชิป M3 M3 Pro และ M3 Max พร้อมกันในเดือนตุลาคม 2023 และรุ่น 14 นิ้ว และ 16 นิ้วที่มีชิป M4 M4 Pro และ M4 Max เปิดตัวพร้อมกันในเดือนตุลาคม 2024 เดือนที่แล้วเอกสารจาก SEC ที่สหรัฐเผยไปว่า MacBook Pro รุ่นที่ยังไม่เปิดตัวเพียงรุ่นเดียว ซึ่งบ่งบอกได้ว่า Apple อาจจะเปิดตัว MacBook Pro ขนาด 14 นิ้วที่มีชิป M5 ก่อน และตามด้วยรุ่นสูงที่ใช้ชิป M5 Pro และ M5 Max ในต้นปีหน้า การเปิดตัวแบบแยกนี้อาจอธิบายได้ว่าทำไมข่าวลือถึงกลับไปกลับมาระหว่างกรอบเวลาในปลาย 2025 และต้น 2026 สุดท้าย มันอาจจะเกิดขึ้นทั้งสองเวลา แต่เหตุผลที่ซ่อนอยู่ข้างหลังก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่ง อุปกรณ์อื่น ๆ ที่คาดว่าจะอัปเดตด้วยชิป M5 ในปีนี้ได้แก่ iPad Pro และ Vision Pro แต่ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่า Apple จะจัดงานในเดือนตุลาคม หรือไม่หรืออาจจะประกาศผลิตภัณฑ์ใหม่ผ่านข่าวประชาสัมพันธ์และวิดีโอสั้น ๆ เท่านั้น วิดีโอ unbox ล่วงหน้าก่อนวางขายของ iPad Pro รุ่นต่อไปได้เปิดเผยว่าจะใช้ชิป M5 ที่ให้ประสิทธิภาพ CPU หลายแกนที่เร็วขึ้นถึง 12%และประสิทธิภาพกราฟิกที่เร็วขึ้นถึง 36%เมื่อเทียบกับชิป M4 ของ iPad Pro รุ่นปัจจุบันชิปนี้ยังคงมี 9 core CPU และถูกผลิตด้วยกระบวนการ 3nm Generation ที่ 3 ของ TSMC การเปลี่ยนแปลงใหญ่สำหรับ MacBook Pro คาดว่าจะเกิดขึ้นในรุ่น 2 Generation ข้างหน้า มีข่าวลือเกี่ยวกับการอัปเกรดเช่นหน้าจอ ความสามารถการสัมผัสการออกแบบที่บางขึ้นการเชื่อมต่อเซลลูลาร์ในตัว และชิป M6 ที่ผลิตด้วยกระบวนการ 2nm ขั้นสูงของ TSMC เพื่อการปรับปรุงประสิทธิภาพรายปีที่ดียิ่งขึ้น รุ่นใหม่ของ MacBook Air iMac Mac mini และ Mac Studio คาดว่าจะเปิดตัวในปีหน้า แต่รายงานไม่ได้กล่าวถึง Mac Pro แบบ Desktop Tower แหล่งข้อมูล Mac Rumors